ท่านผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้แหมน่าจะสะดวกมากๆเลยทีเดียวสำหรับคนไทยทุกคนนะคะโดยโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีตอนนี้เตรียมความพร้อมค่ะที่จะรับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ค่ะ ที่บริเวณหน้าห้องบัตรชั้น 2 อาคารประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารไปลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ให้บริการจัดเตรียมความพร้อมรับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะโดยจะมีทั้งบริเวณห้องตรวจผู้ป่วยนอกหรือว่าจุด OPD นะคะจะมีการตั้งเอาไว้ 17 จุดและผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาล IPD 50 จุดค่ะโดยจะมีการลงทะเบียน Health ID ให้กับผู้ที่มารับบริการแล้วก็ญาติด้วยนะคะซึ่งการลงทะเบียน Health ID นั้นเป็นการระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลมีประโยชน์ก็คือผู้ให้บริการสามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องถูกคนถูกกฎหมายส่วนผู้รับบริการก็สามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วก็บริการอื่นๆด้านสุขภาพได้อย่างรวดเร็วแม่นยำแล้วก็ลดความซ้ำซ้อนด้วยค่ะ ซึ่งทางนี้สามารถรู้ประวัติสุขภาพประวัติการรักษาในโรงพยาบาลประวัติเหล่านี้จะปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันหมอพร้อมค่ะโดยที่เราไม่ต้องใช้ใบส่งตัวมารับบริการที่โรงพยาบาลง่ายๆเลยก็คือแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวค่ะก็สามารถเข้ารับบริการที่คลินิกและร้านยาได้ฟรีด้วย โดยสามารถเข้าบริการพบแพทย์กับคลินิกที่เข้าร่วมโครงการโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะใบรับรองแพทย์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลค่ะสะดวกสบายไม่ต้องถือเอกสารให้ยุ่งยากเลยแล้วก็สามารถเปิดหลักฐานให้ดูผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมด้วยนะคะใบสั่งยาก็เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์โดยสามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยค่ะว่าเราจะรับยาที่ร้านขายยาในโครงการร้านไหนนะคะ โดยทางนี้ได้รับการติดตามใช้ยาจากเภสัชกรผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมมีการนัดหมายล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์มีการจองคิวขอพบนัดแพทย์ล่วงหน้าได้ด้วยก็ลงทะเบียนได้เลยนะคะเข้าร่วมโครงการนี้เพียงแค่นำบัตรประชาชนพร้อมกับโทรศัพท์ของท่านที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทย ID และแอปพลิเคชันหมอพร้อมนำบัตรประชาชนและโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะมาลงทะเบียนยืนยันตัวตนได้ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าโรงพยาบาลชุมชนแต่ละอำเภอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ศูนย์แพทย์และศูนย์บริการสุขภาพทุกแห่งในจังหวัดจันทบุรีค่ะ